เอาสวัสดีครับใหม่
สวัสดีครับอีกทีหนึ่งครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับให้กินขนมสวัสดีครับหล่อๆสวัสดีครับไหนสวัสดีครับแม่สิ เออขาขาเอ้ยมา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 ให้กินนะให้กิน
ทำได้ทุกสิ่ง
สวัสดีครับหนึ่งกับสองคาบสองเลยโอเคสอง เหลือหนึ่ง
ป๊อกกี้ เดี๋ยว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 เอาให้ ป๊อกกี้กินแตง ป๊อกกี้กินแตง แม่กี้เขาชอบกินแตงกวา นะ เคี้ยวงับงับงับเลยนี่ อย่างอร่อย อันนู้นก็กินผักกาด นี่ก็กินผักกาดอือฮะดูสิ อือฮะผักกาดอย่างอร่อย
ของโปรดเลยนะแม่ ของโปรดเลยครับยาย
อ่าโหแป๊บเดียวหมดแล้วแตงอ่ะ แล้วตะกี้เอาผักกาดป่ะ เดี๋ยวลองสิ ผักกาดเอาไหม เอาผักกาดก็เอา
โลมอง
<laughs> ทาโร่มอง มองกินผักกาดเขาไอชิ้นใหญ่นี่ยังไม่หมดเลยเคี้ยวให้หมดก่อน ไหนอะดูหน้าสิ หมดยังฮัลโหล ไหนอะดูหน้าสิ หมดยังฮัลโหล อันนี้ไม่มีใครกินเลย นี่ให้แล้วข้าไปทิ้ง ไม่อันนี้ไม่ชอบกันใช่ไหม อันนี้ไม่ชอบ
ไม่กินหอมเขาไม่เอา
ทาโร่มาอีกแล้วเอาแตงเอาลองกินดิ แตง <laughs> เดินหนีเลย
อ๋อหนูจะกิน
เดินไปฟ้องแม่
ยายไม่เอาของโปรดให้อะครับเอาของโปรดให้ผมหน่อย
แตงอ่ะอะลองกินดิ แตง ไม่เอา
เออ
เงิบเลย
ให้นะ
อ่ะ เปลี่ยนละผักกาด นี่ฮัลโหล ไปฟ้องแม่ไปฟ้องแม่
เออเออไม่เป็นไรมีอ่ะอ้าวเออ
ผักกาดนั่นโอ้โหมีอย่างงี้อีก อ่ะกี้ แตงกี้เขาชอบกินแตงนั่น
หลิวเลยหลิวมองอยู่น่ะ
หลิวหลิวผักกาดหลิวก็เอา
หลิวเอา
เอานี่ นี่ หญิงชรา หมาชราอายุประมาณ70ดูเขากิน ต้องกินแบบนี้ ค่ะ <laughs> โน่นดูทาโร่เคี้ยวอย่างเพลิดเพลิน บ้านนี้นี่สั่งซื้อผักมาเลี้ยงหมานะ หมาสายมังค่ะ
กินกับลูก
หมดแล้วหันไปมอง
เอาอันใหญ่ให้ครับ
โอ้โหแบ่งครึ่งเลยดิ
ไม่แบ่งให้ทาโร่คนเดียว
แม่ก็ลำเอียงเนาะ
ต้องตัวใหญ่
ดูเขากิน
ดูดิ นั่งฟินบอก
เดี๋ยวเขากินอย่างฟินเลย
ยายต้องเอฟผักมา
วันนี้เอฟผักมากิโลหนึ่ง ผักหมาอย่างเดียวกิโลหนึ่ง
แย่งไม่แย่ง
คนน่ะมีหน้าที่แบ่งหมาครับ
คนกินไวหมากินยาก
ดูเขากินดูเขากินดูเขาเคี้ยว
หน้าเขาฟิน
กินอย่างฟินเลย นี่
แม่เห็นกินก็มีความสุข
หมาสายมังค่ะ สายมัง โอ้ยดูเขาเคี้ยว อย่างอร่อยอร่อย ป๊อกกี้ เดี๋ยวเอาให้ ป๊อกกี้กินแตง ป๊อกกี้กินแตง
กินครับ
แม่กี้เขาชอบกินแตงกวา นะ เคี้ยวงับงับงับเลยนี่ อย่างอร่อย
ไดเอท
อันนึงก็กินผักกาด
ไม่แย่งกันนะ
นี่ก็กินผักกาด ดูสิ
โอ้ยเดี๋ยวให้กินสวย
ผักกาดอย่างอร่อย
ถูกใจ เริ่มแบบของโปรดเลยเหรอครับแม่ ของโปรดเลยครับยาย
อ่ะโหแป๊บเดียวหมดแล้วแตงอ่ะ แล้วตะกี้เอาผักกาดป่ะ เดี๋ยวลองสิ ผักกาดเอาไหม
ยายฮัลโหลมองละ
เอาผักกาดก็เอา
ฮัลโหลมองแล้ว
<laughs> ทาโร่มอง มองกินผักกาดเขาไอชิ้นใหญ่นี่ยังไม่หมดเลยเคี้ยวให้หมดก่อน
ดูหน้ากิน
นี่ อ้าวนี่ผักหมา ผัก <laughs> อ้าวกินผัก โอ้ยดูดูดูเลียปากเลียปาก เลียปาก อ้าวพวกนี้ไม่สนใจเลย ตะหลิวกินผักอ้าวนายแม่นายแม่อย่ากัดลูกอี อ้าว ผัก อันนี้ อันนี้ ผัก ไม่เอา เอาสิ ดมดมดม ไม่เอาตะหลิวอ่ะ โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวลองนะ ทีนี้เป็นแตง แตง แตง แตงเอาไหม โอ้ยงับแล้วคายอ่ะ อ่ะ เอาสิ ไม่เอา ไม่เอาเขามีที่หมายนะ อ่ะ พอกี้อ่ะ กี้เอา อ่ะทาโร่อันนี้อ่ะ เอาตัวหลิวปาด เอาใหม่ใหม่ เอา อันนี้ อันนี้ อาหา คาบอย่างไวเลย ผักในดวงใจ คือประกาศ เอาหันมางี้ดิ อันนี้กินอะไร อันนี้กินแตง นี่ป๊อกกี้ ป๊อกกี้เป็นชิสุผสมชิวาวา นี่แม่เขา แม่เขาตัวนี้ชิวาวา เอ้ยนี่กินอะไรเนี่ยอ๋อกินผักกาด กินผักกาด ไหนไหนดูหน้าคนกินไอตัวกินผักกาดนี่โหเดี๋ยวนี้ต้นหลิวกินผักกาดนะนี่ กินอย่างเอร็ดอร่อย ทาโร่กินหมดแล้ว เอาใหม่เปล่า ทาโร่ อ่ะ ดม ดมแล้วก็เมิน ดมแล้วก็เมิน ต้องอันนี้ใช่ไหม ต้องอันนี้ใช่ไหม อ่าฮะ คาบทันทีเลย เอาไปไหน ไปไหน คาบเข้าสู่มุมนู้น เอาละ นั่น นั่น กินอย่างเอร็ดอร่อย